ที่จังหวัดสตูลนะคะ โดยสำนักงานประมงจังหวัดสตูลค่ะ ได้จัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านนาแค หมู่ที่ ห้า อำเภอเมืองจังหวัดสตูล นายชัยวุฒิบัวทอง ปลัดจังหวัดสตูล เป็นประธานปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายนิพนธ์เสนอิน ประมงจังหวัดสตูล นายสุนทรพรหมเมธ นายกเทศมนตรีตำบลคลองขุด ส่วนราชการ เจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชน ร่วมสวมใส่เสื้อและชุดโทนสีฟ้าเข้าร่วมในกิจกรรมค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เป็นการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำได้แก่ปลาสุลต่าน ปลาตะเพียน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัย และพัฒนาการเพาะเลี้ยงน้ำจืดสตูลจำนวน สองแสน ตัวค่ะ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมทั้งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากร และเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ซึ่งอ่างเก็บน้ำที่บ้านนาแคแห่งนี้นะคะ ยังเป็นสถานที่กักเก็บน้ำเพื่อประโยชน์ของชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วยค่ะ